สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมมีที่ดินซึ่งเป็นที่ดินเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมูลค่าประมาณห้าล้านบาทถามว่าจะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างไร เรามาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมกรณีที่ดินที่เป็นที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเป็นที่ว่างเปล่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะต้องชำระภาษีตามฐานภาษีตั้งแต่หนึ่งบาทแรกเลยนะครับ ทีนี้คำว่าที่ดินว่างเปล่าของคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเป็นที่ดินที่เราไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ ทิ้งเอาไว้ไม่ได้ทำประโยชน์ เป็นที่รกร้างหรือเป็นอาคารที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าก็ได้นะครับแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ตรงนี้เราเรียกว่าที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าต้องชำระภาษีนะครับทีนี้ที่คุณผู้ชมสอบถามว่ามูลค่าประมาณห้าล้านบาทเสียภาษีอย่างไร ตรงมูลค่าเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ราคาประเมินซึ่งหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาจะกำหนดราคาประเมินที่ดินแต่ละพื้นที่เอาไว้นะครับไม่ใช่ราคาที่เขาซื้อขายทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นราคาประมาณห้าล้านบาทนี้เนี่ย จะต้องเป็นราคาที่เขาประเมินเอาไว้ไม่ใช่ราคาซื้อขายนะครับ แล้วเสียภาษีอย่างไรเขาคิดอัตราภาษีที่ดินที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์แบบนี้นะครับ ก็คือร้อยละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ห้าล้านบาทเนี่ยก็คูณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้แล้วจะต้องเสียภาษี ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ว่างเปล่านะครับทุกๆสามปีเนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกสามปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ทุกๆสามปีก็จะบวกอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนราคาประเมินก็ใช้ราคาประเมินของทางราชการไม่ใช่ราคาซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับร้อยละ ศูนย์จุดสาม เนี่ยหนึ่งล้านบาทคุณผู้ชมต้องชำระภาษีอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับห้าล้านบาทก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีนั่นเองนะครับ